ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Smartphone ของเราวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงมากๆจากค่ายโนเกียซึ่งกลับมาสร้างความตื่นเต้นอีกครั้งในปี 2025 นั่นก็คือ Nokia Lumia 400 5G รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของตระกูล Lumia กับเทคโนโลยีล้ำสมัยในยุคปัจจุบันทำให้แฟนๆหลายคนต่างจับตามองและรอคอย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Nokia Lumia 400 5G ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล Lumia ที่มีความเรียบง่ายแต่มาพร้อมสีสันที่ทันสมัย บอดี้บางเฉียบและวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียม ให้สัมผัสที่หรูหราและแข็งแรงหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วแบบ AMOLED ความละเอียด QHD บวกที่มาพร้อมอัตรา refresh rate สูงถึง 144 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอเล่นโซเชียลหรือดูคอนเทนต์วิดีโอมีความลื่นไหลสุดๆ อีกทั้งยังรองรับ HDR10 บวกสีสันคมชัดสมจริงทุกมิติ ในส่วนของกล้องต้องบอกเลยว่าโนเกียจัดเต็มมากๆ โดยกล้องหลัง 4 เลนส์ความละเอียดสูงสุด 200MP พร้อมเทคโนโลยี PureView ที่เป็นตำนานของโนเกียมาพร้อมเลนส์ ultra wide telephoto และ macro ที่ตอบโจทย์การถ่ายภาพทุกสถานการณ์ ฟีเจอร์ AI ที่ช่วยปรับแต่งภาพให้สวยงามอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ส่วนกล้องหน้า 50MP ทำให้การถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลชัดเจนสมจริงแบบไม่ต้องพึ่งแอปเสริม ด้านประสิทธิภาพ Nokia Lumia 400 5G ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 4 รุ่นล่าสุดที่รองรับการประมวลผลแบบ AI ได้อย่างเต็มรูปแบบทำงานคู่กับ RAM 16 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุด 1 TB ทำให้การเล่นเกมกราฟิกหนักๆ การตัดต่อวิดีโอ หรือแม้แต่การทำงานหลายแอปพร้อมกันไม่มีสะดุดแน่นอน รองรับระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่มาพร้อมการอัปเดตยาวนานและฟีเจอร์รักษาความปลอดภัยแน่นหนา สำหรับเรื่องแบตเตอรี่ Nokia Lumia 400 5G มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 120W และชาร์จไร้สาย 80W ที่สำคัญยังมีระบบชาร์จย้อนกลับสำหรับแบ่งพลังงานให้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย เรียกได้ว่าใช้งานได้ทั้งวันสบายวันสบายไม่ต้องพก power bank ให้หนักกระเป๋า ในส่วนขององค์การเชื่อมต่อแน่นอนว่ารองรับเครือข่าย 5G แบบเต็มรูปแบบ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 รวมไปถึงระบบ NFC สำหรับการชำระเงินไร้สัมผัสและที่หลายคนรอคอยโนเกียไม่ลืมที่จะใส่พอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร มาให้เอาใจแฟนๆสายดนตรีอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Nokia Lumia 400 5G แตกต่างคือระบบเสียงสเตอริโอที่ใช้เทคโนโลยี Dolby Atmos ให้มิติของเสียงที่กว้างและชัดเจนเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ การดูหนังเล่นเกมหรือฟังเพลงจึงได้ประสบการณ์ที่เต็มอิ่ม ในแง่ราคาโนเกียตั้งใจทำให้รุ่นนี้เข้าถึงง่าย โดยราคาเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 22,900 บาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มา พร้อมการรับประกันยาวนานถึง 2 ปีเต็ม และบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วโลก สรุปแล้ว Nokia Lumia 400 5G 2025 คือสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไป การเล่นเกมการถ่ายภาพและความบันเทิงในเครื่องเดียวเป็นการกลับมาของโนเกียที่สมศักดิ์ศรีจริงๆสำหรับใครที่ชื่นชอบความแตกต่างและต้องการมือถือที่ครบเครื่องรุ่นนี้ถือว่าไม่ควรพลาดเลยครับ